ดีค่ะ ปั่นเช้านี้
วันนี้เอากี่กิโลครับ
วันนี้เหรอ แล้วแต่ขา เดี๋ยวขอปรึกษาขากัน
สาขาสาขา
ปรึกษาปรึกษาขาเล็กก่อนเนี่ย
ตอนนี้พาแม่กุ้งนะครับมาปั่นนี่แหละแถวบ้านลุงพานทองเหมือนเดิมครับ
ครับ
แต่ว่าคนละเส้นทางกับที่ไปบ้านคุณนัทนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็จะเลียบคลองชลประทาน ก็จะผ่านไปทางบ้านนนชัย บึงทุ่งสร้างนะครับ
อ๋อ
เราจะแนวนี้แหละธรรมชาติครับ เราติดไม่ทันคนอื่นคนอื่นเขาปั่นเช้าๆกันหมดแล้วตอนนี้เราก็เกิดแบบ 1 โมงแล้วเนาะ น้ำแรงครับ
เราเป็นนักปั่น สายสวยค่ะ สายตื่นสวย
เราชมภาพของเราไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
เราก็มาหลายกิโลเลยเนาะแม่กุ้ง
ค่ะ
อันนี้ก็เรียกท้ายบ้านน่าจะเป็นท้ายบ้าน จักบ้านอย่างจำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวนะนึกกัน
โอ้โห เพิ่งเคยมาครั้งแรกอยู่ขอนแก่นตั้งหลายปี
บ้าน ข้างหน้าเนี่ยถ้าเราวกไปหน่อยก็จะเป็นฟาร์มปลูกสุขครับ
อ้าวเหรอ ไปกินกาแฟฟาร์มสุขสุขไหม
โอ้ฟาร์มปลูกสุข หลายกิโลอยู่ <laughs> เราจะอยู่โซนข้างๆนี่แหละครับ
อ้าวเหรอ
พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ริม คลองชลประทานนะครับ ทางนู้นก็สวยทางนู้นก็จะไปทะลุออก เทวาลัย ครับ แต่ก่อนนี้ยังเป็น ดินลูกรัง ขี้โคลนเยอะ ครับเพื่อนๆชมบรรยากาศเนาะ
บรรยากาศร่มรื่นดีอะ
ร่มรื่นครับ
ข้อดีของการปั่นหน้าฝนก็คือว่าทุ่งนากำลังเขียวเลยค่ะเพื่อนๆทุ่งนาเขียวสวย ทุ่งนาสวยมาก เขียว
ซ้ายข้างหน้าเด้อ เรามาถึงท้ายบ้านหัวถนนเนาะ ระยะทางเนี่ยตรงนี้ก็ไปทะลุ บ้านสงเปือย เดี๋ยวพาไปดูแคบหมู
เอาเหรอ
ครับไปซื้อแคบหมู
โอ้ กุ้งนี้คือไม่รู้เลย เพิ่งเคยมาเส้นนี้
ก็ผ่าน น่าจะผ่านมา10 กว่ากิโลแล้วตอนนี้ ครับ เราจะเน้น ในนี้แหละ ถนนในหมู่บ้านรถไม่เยอะไม่อันตรายครับ
เดี๋ยว ใช่แล้วก็กุ้งชอบคือมันร่มรื่น
เส้นนี้มาปั่นประจำเมื่อ10
เป็นไง
ปี10 กว่าปีที่แล้วครับ
อ๋อ
ตอนสมัยชมรมจักรยานบึงทุ่งสร้างก็ จะพาน้องๆปั่นเส้นนี้ตั้งแต่เป็น ดินลูกรัง แล้วก็มาเป็นคอนกรีตดีๆแล้วก็มากินเป็นคอนกรีตที่แตกตลอดเส้นทางเลย
อันนี้เป็นพ่อรัง ไม่ใช่ลูกรังเป็นพ่อรังแล้ว
น่าจะเพราะช่วงน้ำท่วมก็เลยแตก ครับ นี่ศาลานู่นน่าจะเป็นศาลาที่ เจ๊ก้อยมาติดฝนแรงมากๆเลยกลับไม่ได้
อ๋อ อ่า
ต้องได้โทรหาพี่แองจี้มาช่วย เอารถปิกอัพมารับ
อ๋อ
ผักบุ้งผักบุ้งแถวนี้จำได้บ่
เหมือนคุ้น
ตอนที่ไม่เฮ็ดผักแต่ก่อนน่ะ
เคยมากับอาจารย์เลียวไง
ๆสวัสดีค่ะ
นี่มากับอาจารย์เลียวกับอาจารย์ลังอ่ะ
<laughs>
อ๋อค่ะ
ที่มางวดก่อนปลูกสลัดเนาะทางนู้นเนาะ
ค่ะ ตอนนี้มันเฮ็ดบ่ได้ฝนมันตก นกมันหลายนกมันก็จิกกินคือจั่งจิกกินข้าวนี่
อ๋อนกกันปากข้างๆกันตีสีเทาๆ
นกกระจอก
อ๋อนกกระจอก
นกพิราบ
นกพิราบ ช่วงนี้มีแต่ผักบุ้งเนาะ
ตอนนี้มีผักบุ้ง
มีใบกะเพราตีทั้งนั้นน่ะ
กวางตุ้งดอกกับกะเพรานิดหน่อย พอดีอั่นเขาเจ้าเอาเบี้ยมาให้ได้ลองลงมะเขือเทศลองเบิ่ง
ครับ ยายแข็งแรงดีเนาะ
นี่ค่ะคุณยาย
ใช่อ๋อ
แม่
ก็
เดิมเนาะ
อันนี้นี่
อันนี้ผักไก่ผักอย่างคุณนาย
ไปกินกับมันลาบปลาดุกก็กินกับลาบปลาดุกเนาะ
กระจ้อนดอก
จ้าเอาแม่เอาไปกินเลย เดี๋ยวเอา
ผักกระจ้อนดอก
อ๋อผักกระจ้อนดอก คุณยายยังแข็งแรงครับคลิปเก่าๆ
เราเคยมาทำคลิป
มาถ่ายคุณยาย
เป็นปีไหม
โอ้น่าจะ
มันมี 2 ปีติความโควิด
ไม่นะ ตอนที่สูบปลาเนาะ สูบปลาอยู่วัดน่ะ
ประมาณสิบ่3 ปี
โอ้ยบอปานั่น
ฮอด3 ปีปานนั้นตี
2 หรือ
บอ
3
บ่ถึง
แม่กุ้งจะใช้วิธีดูน้องน้องพยายามจะต่อสู้ค่ะเพื่อนๆ ปูนะ <laughs> ปูหนีปีปีปี <laughs> เดี๋ยวนะคะแม่กุ้งจะลองจับอย่านะ แป๊บหนึ่งออกกล้อง
ปู
น้องหนีบซะละสัว นี่ค่ะเพื่อนๆเจอน้องค่ะ <laughs> น้องฉลาด น้องไปละ น้องแบบว่าโน้มมาไหม กล้ามน้อง นี่ค่ะเพื่อนๆ เจอน้องปู ปูนาแท้ๆเลยค่ะ
แต่พอเจอเขาแบบมีเป็นๆอยู่เนาะตัวเป็นก็น่ารักกินไม่ลงนะ
โชค
แต่พอทำปูดองแล้วก็
ก็กินคือเก่า
เสร็จเลยเก็บกินเขา
ใส่ส้มตำคือเก่า ปูหนีปีปีอีปี
บวบหอมบวบหอมอย่าพักเป็นวันว่าหน่อย บวบหอม
นี่ไง ยาวๆเดี๋ยวกุ้งจะหยิบให้ดูเมื่อกี้กุ้งเห็นหน่วยนี่ไงนี่ไง นี่ค่ะ
ยังเล็กอยู่
ค่ะ
เล็กอยู่ก็กินได้สมัยก่อนนะ
ไม่ใช่บวบเหลี่ยมนะคะเพื่อนๆที่ไปแกงแบบแกงอ่อมใช่ไหม
บวบหอมบวบหอม แกงอ่อม
มันจะเหี่ยวแล้วค่ะ
ใบกะเพรา
ค่ะ
เขามาไก่มันนี่หอมดีเนาะใบกะเพราเนาะ
มันหอม
เดี๋ยววันไหน
หอมใส่
จะทำกับข้าวได้ขับรถมาซื้อหรอก
กะเพรา กะเพราเนี่ยกะเพราหมู
เพื่อน
โอเค
กุ้งสะออนกะเพรามากเลย กุ้งเป็นคนชอบกินผัดกะเพราเนาะกะเพราเพิ่นสวยมากทุกต้นเลยใบดก แล้วก็ไม่มีแมงเจาะ
ให้ของยี่ปองให้ของพุ่มกับน่ะ
เนี่ยค่ะ ปลูกผักก็งามผักบุ้งก็งามค่ะที่บ้านสงเปือยนะคะเราเคยมาทำคลิปแล้วเมื่อปีที่แล้ว
ของข่อยคนจะไปฝากเขา
นี่ค่ะเพื่อนๆเราอยู่ในดง กะเพรานะคะกุ้งเป็นคนชอบทานผัดกะเพรานะคะเพื่อนๆกะเพราเขาสวยมากค่ะเมื่อกี้ถามน้อง น้องเขาบอกว่าก็จะใช้โดโลไมต์กับไส้เดือนฝอยนะคะผักที่นี่ก็เลยสวยบ้านสงเปือยเป็นบ้านที่ปลูกผักงามมากค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะใครที่ขายผัดกะเพรามาซื้อได้เลยนะคะเนี่ย ทุ่งนาเขียวขจี
ปั่นกลางๆ